อย่าจะเปลี่ยนสีเขาอย่าจะแฟชั่นโอ้อยู่ได้ไม่นานหรอกโอ้ม่ต้องแฟชั่นมากมาเคพร้อมแล้วเนี่ยมาจับยังไงเบคเล่นไม่เป็นก็เหมือนกันอย่ามาเล่นไม่เป็นโอ้มันมันนี่เลยมาเนี่ยแชมปีปยนตัวจริงอ่ะของจริงเขาเดินกันอย่างนี้เฮ้ยไอ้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 เ้้้ไ้ โอ้ยรุดรุดมันนี่ลงไปลงไปเดี๋ยวนี้เอ้ยอย่าปล่อยฉันยักยักโอ้กูขึ้นไม่ได้ยังไงยังไงยังไงโอ้โอ้ต้องยอมมาปล่อยนะปล่อยตกกูตกป่อยกูตบตกกูป่อยตบป่อยตกป่อยตบเป็นลงไปซ้ำมันลงไปซ้ำลงไปซ้ำก็กด L หนึ่ง R หนึ่งไงปล่อยป่อยตบยังไง ลงไปเดี๋ยวนี้โค้งลงไป้โค้งลงไปว้ไอ้อะไรว้าวมาแบบแชมเปี้ยนเออเออเออแชมป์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  มมทำไมบันไดมันอ่อนเอยกยกมือยังไงล่ะกดวายยงไงแต่ไม่รู้ยกทำไมนะเออเอแล้วยกทำไมเอาไงเธอบัดสินกันเลยได้ไหมอู้หูหูมันโดดไม่ได้เลยวะโอ้ยังไม่ทำอะไรเลยมันยืนอยู่ดีมันก็ชนะศึกทิ้งคนล้างจาน โอ้ไม่ธรรมดายืนเฉยเก็ชนะอะไรวะสามศูนไม่ยอมมาใหม่มนุษย์นกพร้อมแล้วนี่เต้นได้อย่างนี้ได้นะเหตุเต้นได้เปล่านี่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 เต้นไม่เปล่านี่นี่เห็นปะเต้นได้เปล่าเต้นได้เปล่าอ๋อสองแขนเป็นไง่ได้พิ้วเลยดิโอไม่พิ้วนี่นี่นี่โง่เป็นทีเผลอดึงมันมามันนี่มันนี่บอกให้มันนี่มันนี่ มากูดึงผางไว้ละวันนี้วันนี้เราต้องมีถังมันต้องมีถังไปมันต้องมีถังเอา้ากูไม่ไปกูไม่ไปอย่าดึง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 ไว้ไม่มีใครยอมใครในสิ่นี้ไปไหนให้กูกอะด้วย มันน yeah. ี่มันนี่มันนี่เกระโดดแบบดิจิเต้าดิจิตอลเอาเอ้ยมันล้มมันล้มมันล้มมล้มมันล้มันล้มไปเลยไปไปไปเดี๋ยวนี้ไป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 ้ปไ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  ต่อยนกแล้วด้วยอ่ะต่อยนอกแล้วด้วยอ่ะยกไปแล้วอ่ะแต่ทำไมตกหลบโคตรเมทิคอะไรวะเนี่ยมันมีของมันมีของแน่เลยโอ้ยต่อยต่อยยังไงวะเฮ้ยเมันมเนิลบเ้ยมันมันเนี่ย ำไมกูทำลายฝ่ายเดียวแต่กูแพ้ไปไหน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 เอ้ยาสิทธิ์กันปั๊บแจ็ครู้ไปแล้วทำไมทำไมคนแพ้ต้องเป็นพี่นี่กลัวเขามายามหรือยามตัวเองวะเนี่ยกูเริ่มเหนื่อย คอตกแล้วเนี่ยดูดิไม่แชมป์เลยต่อยต่อยนี่แหละรอบนี้แหละรอบนี้แหละมึงเฮ้ยเอย่าเมติกเมิกไม่รู้แหละลงไปดิลงไปลงไปนลงไปกน อะไรอะ่ะไม่เคยเห็นอะ่ะกัมมอนนี่เนี่ยยุ้ยเธอเธอทำไมเธอยกขนางนั้นยกไปแล้วมันโดนกูล้วงงอาเอาลงไม่เป็นอ่ะยกไปอย่าง <c oughs> เดียว <laughs> มันดีเอ้เธอจะลากฉันไปไหนนี่เนี่ย นี่น่ยนี่เนี่ยตบตีตบตีเอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้ยอ้กูขึ้นกูขึ้นกูขึ้นเฮ้ยขึ้นยังไงเย่ไาดิิลองยกหน่ยทียกยัไงวะ A few moments later ยกยังไงอะเป็นก็ไม่รู้เหมือนกัน ô, cái quá, gì vậy? Chúng ta sẽ đánh hắn? Chúng ta sẵn sàng rồi. Chúng ta sẵn sàng rồi. เอาไงวะเอาไงวะโดนมันไปหดดวมันนี่มันนี่มันี่มีอะไรอร่อยให้กินมันี่เอ้าเฮ้ยเฮ้ยยเาเฮ้ยเฮ้ยเฮยเาเฮ้ยเฮยเฮ้ยเฮยเฮ้ยเฮยยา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 าย อะไรวะเอาโดนซ้ำอีกทีตุยอีกตาเดียวแล้วพอเปลี่ยนเกมเกนือยังยังไม่หายคล่องใจแล้วหาเกมอื่นมาไฟตต่อทุกคนดื้อว่ะมันดื้อดื้อขูงไหนขูงไหนอ่ะโดนเพลปิซนตบตบตบนี่ไง มาหนี้มีแน่อย่าง,ยงน้อยก็เสมอทำไมกูห่อไหลตกเัินวะไม่มีความเป็นแชมป์เลยนี่ไงอืมอทำไมมึงดืง้อจังวะจับเข่าแล้วแม่งก็ไม่เอาเอาเอาไว้เอาไว้เอาเ,เอาไว้ออวขอแค่ลม้มขอแค่ล้มทีเดียวขอแค่ล้มทีเดียวนั่นไงล้มแล้วจับจับจับ,งงจบเอ้ยปัญหาคือจับแล้วมันไม่มามันไม่มา ไม่รู้แหละไม่ชนะกูต้องเสมอลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาเดี๋ยวนี้ลงว้าอ่ะว่ายน้ำได้กูเป็นเพนกวินลืมไปอะไรตลกเลยนั่นน่ะใช่นะเอ้าผูใช่ก็เหี้ย ไไหนลงมาที่นี่เลยมึงอยู่ตรงกลางตรงนี้ไว้เลยวัดไปเกอะไปเกอะไปเกอะหมูไปเกอะหมูไปเกอะหมูไปกันอยู่ก็ยังไม่ตายนี่ไปกออยู่ไปกออยู่ไปยังไม่ตายเกาขึ้นไหนเกาะเกอขึ้นเกาขึ้นไหนโอ้โหโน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 โ นีนหหัวเราะมันหัวเราะได้ยินเสียงหัวเราะแล้วพอทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับวันนี้นะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ